สวัสดีครับ คลิปนี้ปีก้าไม่ได้พาไปซ่าที่ไหนนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับน้องปาลินนะครับ ตอนนี้ น้องปาลิน6เดือนแล้วนะครับ6เดือนแล้ว ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ข้าวมื้อแรกนะครับสำหรับทารกวัย6เดือนนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นวันที่เราถ่ายกันนะครับ เป็นวันตรุษจีนนะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปนี้นะครับเฮงๆรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าน้องปาลิน จะกิน ข้าวมื้อแรกกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ มีส่วนผสมของอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ก็คือ ข้าว นะครับของน้องปาลินที่เราฟีดไว้ นะครับในตู้เย็น อันนี้เดี๋ยวเราก็นำมาอุ่นกันก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ข้าวของน้องปาลินมาแล้วนะครับ โอ้โห อยากกินแล้ว น้องปาลินอยากกินแล้ว นี่นะครับก็เป็นข้าวผสมตำลึงแล้วก็มะเขือเทศนะครับ
แล้วก็แครอท
แล้วก็แครอทด้วยนะครับ จริงๆแล้วนี่ก็เป็นวันที่4นะที่น้องปาลินเริ่มกินแล้วนะครับ วันแรกเราให้กินเป็นอะไรนะ
ข้าวตุ๋นผสมน้ำนมแม่
เป็นวันแรกนะครับ มื้อแรกก็เป็นข้าวนะครับ ผสมกับ น้ำนมแน่นะครับ ก็กินได้อยู่นะครับ มื้อแรกของน้องปาลิน โอ้โห แต่ตอนนี้นี่วันที่4แล้วนะ โอ้โห ดูน้องปาลินกินนะครับ กินเก่งมาก อร่อยไหมคะ ย่ำมีย่ำมี ครับ แล้วก็ มาม่าอันนี้ประมาณข้าวประมาณเท่าไหร่นะ
น่าจะประมาณ3-4ช้อนโต๊ะ
อันนี้ข้าวที่น้องปาลิน กินวันนี้ก็ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะครับอันนี้
อืม
ของวันแรกที่น้องปาลินกินที่ผสมน้ำนมแม่เนาะก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะป่ะ
ใช่ค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเรื่อย
วันนี้4ช้อนโต๊ะแล้วนะครับนี่วันนี้ 4ช้อนใกล้หมดแล้วโอ้โห
ๆอืม
กินเก่งมากใกล้หมดแล้วครับ อร่อยไหมคะ palin
อืมอร่อยค่ะ
งำงำงำ ครับแล้วตอนนี้ น้องปาลินก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนี่เดี๋ยวดูกันนะครับ ก็ถือว่ากินไปเยอะนะครับก็เกือบหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เกือบหมดเลยกินเก่งอยู่นะครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่เริ่มฝึก ลูกนะครับกินข้าวก็ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะเดี๋ยวจะเครียดกันจนเกินไปนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับค่อยๆฝึกกันไปนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับว่าปีก้าจะพาไปซ่าที่ไหนหรือว่า คลิปของน้องปาลินจะมีอะไร มาให้ดูกันอีกนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย